ข้อคิดหนุนใจ
โดยพาเมล่า ฮาวเวิร์ด ฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 11 โดยความเชื่อ อับราฮัมได้รับพลังที่จะมีบุตร แม้ท่านชรามากแล้ว และนางซาร่าเองก็เป็นหมัน เพราะท่านถือว่าพระองค์ผู้ทรงสัญญานั้นซื่อสัตย์ มีอะไรที่เราพยายามอยากจะให้เกิดขึ้นบ้างไหม ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายส่วนตัว พันธกิจ ธุรกิจ หรือการมีลูก ไม่ว่าความต้องการของเราจะเป็นอะไร ถ้าสิ่งนั้นเป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้า ให้เรามั่นใจว่าพระเยซูคริสต์จะทรงมอบกำลังให้กับเรา เพื่อให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ และพระองค์จะทรงอยู่เคียงข้างเรา จนกว่าเราจะทำสิ่งนั้นสำเร็จด้วยความชื่นชมยินดี บางครั้งการเลี้ยงดูให้บางสิ่งเติบโตก็เป็นเรื่องท้าทาย ถ้ามีคนมาบอกเราว่าสิ่งนั้นเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าจะเพราะใหญ่เกินไป เล็กเกินไป มากเกินไป หรือช้าเกินไป เพียงแค่สีหน้าท่าทางหรือความคิดเห็นแบบลบๆ ก็สามารถแสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นกำลังสื่อสารว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นหรือเป็นไปไม่ได้ โลกภายนอกอาจทำให้ความฝันของเราสั่นคลอน แม้แต่ในหน้าเว็บไซต์ต่างๆ ก็เหมือนจะมีเหตุผลต่างๆ นานา ห้ามเราไม่ให้ทำหรือบอกเราว่าทำสิ่งนั้นไม่ได้ และมักจะเตือนเราอยู่เสมอว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จแค่ 1% เท่านั้น แล้วเราจะเลือกเชื่อข้อมูลจากที่ไหนดี ให้เราเชื่อข้อมูลจากพระเจ้า ผู้เขียนเล่าว่าท่านมีเพื่อนคนหนึ่งที่ท่านคิดว่าแทบจะเป็นอาจารย์เปาโลของยุคนี้ได้เลย เพื่อนของผู้เขียนท่านนี้ประกาศทุกที่ทุกเวลาที่สามารถจะทำได้ สิ่งหนึ่งที่เพื่อนหนุนใจผู้เขียนเมื่อหลายปีก่อนก็คือ ถ้าพระเจ้าบอกว่าทำได้ แต่ผู้คนบอกว่าทำไม่ได้ ให้เราเชื่อมั่นในสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกเรา เพื่อนของผู้เขียนหมายถึงด้านจิตวิญญาณ แต่ก็ใช้ได้กับฝ่ายร่างกายด้วย เมื่อผู้เขียนก้าวออกไปทำตามสิ่งที่ท่านฝัน ก็มีหลายอย่างที่ท่านต้องทำ ไม่ว่าจะเป็นการไปติดต่อธนาคาร หน่วยงานที่ทำพาสปอร์ต ไปหาหมอ หรือใครก็ตามที่จะให้ความช่วยเหลือในสิ่งที่ท่านต้องการได้ พวกเขาจะปฏิเสธท่าน แต่เพราะพระคุณของพระเจ้า คำปฏิเสธเหล่านั้นกลายเป็นคำตอบว่าได้ เมื่อท่านยืนหยัดและยอมรับว่าพระเจ้าทรงกำลังสร้างสิ่งเหล่านั้นอยู่ภายในท่าน วันนี้ให้เราก้าวเดินต่อไปอีกก้าว เพื่อนิมิตเราจะสำเร็จได้ ถ้ามีคนบอกว่าเราทำไม่ได้ ไม่ต้องโต้ตอบ เพียงแค่ยืนหยัดในความเชื่อทั้งภายในและภายนอก แล้วคอยดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่